สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่างบิ๊กอะไหล่ซิ่งอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะพามาชมนะฮะครอบหัวฉีดแต่งนะฮะหรือดันรางซิ่งนะครับผม จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ก่อนติดตั้งกับหลังติดตั้งนะครับแรงดัน ต่างกันเลยนะครับอย่างเห็นเห็นเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆดันรางซิ่งนะครับผมครอบหัวฉีดแต่งนะฮะ
เออดีแล้วกลัวผัวเจริญ ไปจ้ะ
มีหลากหลายรุ่นนะครับให้เพื่อนๆเลือกใช้งานนะครับ
เดี๋ยวจัดเพลง ให้น้องตูมตามด้วยนะครับผมสักครู่เดียว
แรงประหยัด
กับเพลง Cherry Pop นะครับ
เพิ่มอัตราเร่งนะฮะทำให้ น้ำมันหนาขึ้นนะครับ
จ้าจ้าจ้า
แล้วก็ทำให้แรงบิดแรงม้าเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
จัดไปกับน้องไม้น้องไม้อะไรเหม็นไม่รู้มาดมดูแล้วกัน
สนใจก็ สั่งซื้อสอบถามได้ที่เพจช่างบิ๊กอะไหล่ซิ่งได้เลยครับผม ใช้รุ่นไหนมีทุก
อะไรเค็มๆวะ
เกือบทุกรุ่นครับเกือบทุกรุ่นไม่แต่ยังไม่ทุกรุ่นครับตอนนี้
ไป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 
สอบถามได้ครับผม
เพลงอะไรก็ได้ไม่รู้จะขออะไรอ้าวจัดไปเป็นน้องไม้เหม็นละกันอ้าวลืมก็ยังลืมแล้วหายไปนานไงตั้งแต่มีผัวก็หายหัวไปเลยนะจ๊ะกับน้องอยู่เย็นเป็นสุขนะจ๊ะ
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม
เหงาหรืออะไรพูดมา พี่บอลมีผัวเมียตีกันว้าย